ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับนะครับ พบกันนะครับใน อีก อี พี หนึ่งนะครับจากบริษัท Asaki Thailand จำกัดนะครับใน อี พี นี้นะครับเราจะนำเสนอเกี่ยวกับตัว Product นะครับจะเป็นประเภทของปั้มน้ำนะครับก็มีพิธีกรรับเชิญเช่นเคยนะครับจะเป็นคุณเอนะครับคุณเอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับคุณเอครับอ่า บริษัท Asaki Thailand เนี่ยครับ
ครับ
โดยส่วนมากก็ ลูกค้ากลุ่มลูกค้าเรานะครับยังติดภาพอยู่กับเรื่องอะไรนะครับ Asaki Thailand มีปั๊มน้ำด้วยใช่ไหมครับ
มีครับผม
ใช่ครับ
เรามีปั๊มน้ำหลายประเภทบ้าง
ครับวันนี้เราเอามาประเภทที่น่าจะเป็นตัวสินค้าขายดี
ใช้กันเยอะๆใช่ครับผมสินค้าขายดี
อ่าไปเป็นสินค้าขายดีนะครับที่นิยมใช้นะครับ
ครับ
อ่าเรามีกี่ประเภทบ้างครับคุณเอ๋
ถ้าแบ่งประเภทเอาอ่าเอาเป็นปั๊มน้ำหอยโข่งก่อนละกันนะครับผมตัวเนี้ยครับผมปั๊มน้ำหอยโข่งเราจะแบ่งเป็นสามรุ่นนะครับผม
ครับ อ่าจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ
ครับผมจะเป็น เอ เอ็ม ห้าสิบ นะครับจะเป็นตัวครึ่งแรงนะครับผม
อ๋อมีครึ่งแรงครับ
อ่าเอ เอ็ม ร้อยนะครับผมจะเป็นตัวหนึ่งแรงนะครับผม
หนึ่งแรงครับ
เอ ซีสองร้อยจะเป็นตัวสองแรงนะครับผม
ครับ
ในส่วนของสเปคเนี่ยตัว เอ เอ็ม ห้าสิบ เอ เอ็มห้าสิบ
ครับ
เนี่ยท่อจะอยู่ที่นิ้วหนึ่งท่อเข้าแล้วท่อออกนิ้วหนึ่งนะครับผม
ครับ ครับก็จะเป็นท่อเข้าแล้วก็ออกนะครับก็จะเป็น standard ก็คือเข้าด้านหน้าออกด้านบนนะครับในส่วนหอยโข่ง
ครับผม ครับผมแล้วก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์
ครับครับ
ครับผมตัวนี้กำลังอ่าส่งสูงอยู่ที่สิบเก้าเมตรนะครับผมปริมาณน้ำเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบลิตรต่อนาที
สิบเก้าเมตรเลยทีเดียวครับ ครับผม
นะครับผมในส่วนของ เอ เอ็ม ร้อยนะครับผมจะเป็นท่อนะครับมาตรฐานเหมือนกันก็คือเข้าหนึ่งนิ้วออกหนึ่งนิ้วนะครับผม
อืมเข้าหนึ่งนิ้วออกหนึ่งนิ้ว
กำลังไฟอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมในส่วนของอ่าส่งสูงจะอยู่ที่ยี่สิบหกครับผมยี่สิบหกเมตร
ครับ ครับก็จะสูงกว่าครึ่งแรงขึ้นมาครับ
นะครับ ครับผมแล้วก็ปริมาณน้ำเนี่ยจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าลิตรต่อนาที
ครับ
นะครับผมในส่วนของ เอ ซี สองร้อยนะครับผมท่อก็จะเป็นสองนิ้วและนะครับเข้าสองนิ้วออกสองนิ้ว
อ่าจะเป็นรุ่นยอดนิยม ครับ อืมครับผม
นะครับผม
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของทางการเกษตรนะครับ
ครับตัวนี้จะเอ่อเป็นประเภทส่งสูงนะครับ
อืมสูงสูงครับ
ครับเพราะว่าส่งได้อยู่ที่ห้าถึงสามสิบสามเมตร
ครับ
นะครับปริมาณน้ำเนี่ยจะอยู่ที่สิบจนถึงห้าร้อยยี่สิบลิตรต่อนาที
อืมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าในส่วนของ สายไฟนะครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อนะครับเขาจะไม่มีปลั๊กมาให้
ครับ
นะครับก็คืออาจจะต้องไปต่อปลั๊กคืออ่า รุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ เรามีปลั๊กแบบนี้ให้หมดไหมครับ
มีครับมีครับทุกรุ่นครับผมอนุห้าศูนย์อันนี้
ครับผม
เอ็ม ร้อยนะครับผมก็จะมีทุกรุ่นครับผมจะเป็นปลั๊กตัวนี้ให้
อ๋อครับ ก็จะมีปลั๊กให้นะครับ
ครับ
ก็สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ
ครับ ในส่วนของจุดเด่นนะครับของตัวนี้นะครับผมจะเป็นอ่า
ครับ
ลวดทองแดงแท้
อ๋อครับ
ครับผม
คือต้องแจ้งอย่างหนึ่งนะครับคือทางบริษัทเรานะครับเวลานำเสนอสินค้านะครับเรานำเสนอสินค้าด้วยความจริงนะครับเรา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 จะย้ำเสมอนะครับว่าเราไม่ได้มีนโยบายในการขายผ่านเน็ตนะครับเพราะฉะนั้นอ่าอย่างสมมติว่าเรารีวิวนะครับ
ครับ
เราไปใช้ลวดมีเนียมนะครับแล้วมันอ่า รีวิวแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
อ่าอย่างหนึ่งที่ ทางลูกค้าสบายใจได้เลยก็คือนะครับเป็นทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับแล้วมีส่วนอื่นอีกไหมครับคุณเอ๋
ครับผมใบพัดครับผมใบพัดของเราเนี่ย
อ๋อ
ต้องเรียกว่านำจุดบกพร่องของหลายๆยี่ห้อมาเป็นการแก้ไขนะครับผม
อ๋อครับ
ใบพัดของเราจะเป็นใบพัดทองเหลืองแต่จะเป็นการอ่าขึ้นรูปโดยชิ้นเดียว
ครับ ครับ
นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนะครับอ่าถ้าอย่างที่เห็นนะครับผมโดยอันเนี้ยจะเป็นใบพัดขึ้นรูปโดยชิ้นเดียวถาเป็นหลายๆยี่ห้อเขาจะเอาทรงส่วนนี้นะครับผมกับส่วนตรงใบพัดเนี่ยมาประกอบและทำการอาร์คตรงนี้ซึ่งมันจะมีรอยอาร์คแต่ของเราเนี่ยจะไม่ใช่ของเราจะเป็นรอยที่ต้องเรียกว่าใช้เครื่อง
ครับ ครั้บ ครับ ครับ ครับ
อ่าเครื่องเครื่องกัดครับผมกัดให้มันเป็นร่องไปอย่างนี้นะครับผม
ครับก็หมายถึงว่าเป็นการหล่อทั้งชิ้น
ใช่ครับผมตัวเนี้ยข้อดีคือเวลาสมมุติถ้าเกิดใช้ไปนานๆนะครับผมมันจะต้องมีเศษหินเศษอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าหมุนไปนานๆปั๊บถ้าสังเกตว่าถ้าเป็นอะไรยี่ห้อตรงเนี้ยจะหลุดออกมาเป็นสองส่วน
นะครับ ครับ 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 ครับเพราะว่าของเขาใช้ลักษณะของการประกอบ
ครับผม ครับการอาร์คนะฮะแต่ของเราเนี่ยจะทนทานกว่านะในนี้คือจุดเด่นของเราเลย
อืม ครับ ในส่วนของใบพัดนะครับทางอาซากิมีจำหน่าย
มีจำหน่ายครับ
ครับผมเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือถือว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า ในส่วนของทางมอเตอร์นะครับบางอย่างเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับบางทีอาจจะโดนเศษหินอะไรเงี้ยเราก็สามารถให้ช่างนะครับเปลี่ยนเฉพาะใบพัดก็ได้นะครับ
ครับผม ในส่วนของอะไหล่เนี่ยเรามีทุกชิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นใบพัดทองเหลืองใบพัดระบายความร้อนนะครับฝาครอบ
ครับ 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 ครับอันนั้นก็คืออ่าเป็นทางสายตรงของทางบริษัทอาซากิอยู่แล้วนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
part นะครับ
ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับอันนี้จะนำไปใช้ในกันในบ้านเรือนนะครับก็คือปั๊มน้ำออโต้ของเราตัวนี้
ครับ อ๋อครับ ครับจะเป็นปั๊มออโต้นะครับ
นะครับผม ครับจะเป็นรุ่น สามแปดศูนย์ เอ ตัวนี้ตัวมาใหม่นะครับผมจุดเด่นก็คือจะเป็นซีลเซรามิกอาโน่นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ขนาดหนึ่งนิ้ว สิบสองคูณยี่สิบหก
ครับ
นะครับตัวนี้มาพร้อมฝาครอบเพราะว่าการในของเรื่อง
อืม
อ่ามันต้องไปไว้นอกบ้านในเรื่องของฝนเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้
เพราะ ครับ
นะครับผมจะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าปริมาณปริมาณน้ำอยู่ที่สามสิบสี่ลิตรต่อนาทีครับส่งสูงได้อยู่ที่สามสิบสี่เมตร
ครับ ครับก็ถือว่าอ่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับตัวนี้จะเริ่มเห็นสู่ในท้องตลาดเยอะขึ้นนะครับ
ครับผม
อ่าแล้วขดลวดเป็นยังไงครับคุณเอ๋ตัวนี้
ขดลวดเหมือนกันครับผมของเราจะใช้แต่เป็นของทองแดงแท้หมดเลย
ครับก็คือเน้นคุณภาพหน่อยนะครับ
นะครับผม ใช่ครับผมใบพัดก็เป็นใบพัดทองเหลือง
ครับผม
นะครับ ตัวนี้จุดเด่นหลักๆหลายๆอย่างก็คือฝาครอบหนึ่งคือฝาครอบนะครับสองคือตรงตรงทางท่อน้ำเข้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราจะเป็นอาซีลสปริงนะครับผม
ครับผม
ซึ่งจะกันน้ำไหลย้อน
ครับ
นะครับจุดเด่นที่สามนะครับก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะมีรูระบายตะกันนะครับซึ่งใช้ไปเรื่อยๆนะน้ำมันจะเริ่มมีตะกันเลยเนี่ยซึ่งหลายๆยี่ห้อจะไม่มีตัวนี้ซึ่งจะทำให้ใบพัดทองเหลืองเสีย
ครับ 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 ใช่ครับ
ครับผม
เราจะเคยเห็นว่าใบพัดนะครับ มีลักษณะของครีบล้มนะครับพอครีบล้มเสร็จปริมาณน้ำก็จะถูกลดลงนะครับเพราะนั้นไอ้ตัวสกรูตัวนี้นะครับถือว่า ออกมาเพื่อป้องกันในส่วนของความเสียหายของใบพัดนะใช่ไหมครับคุณเอ
มีความจำเป็นมากครับตัวนี้ครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับจะระบายความร้อนนะครับเพราะเราจะมีคีบตรงนี้เป็นระบายความร้อนอยู่ด้านข้าง
ครับก็จะเป็น
นะครับ
ลักษณะของครีบซึ่งบางยี่ห้อก็จะเป็นลักษณะของอ่าเหล็กม้วนนะครับ
อืม
ซึ่งการระบายความร้อนอ่าเราออกแบบมาให้ระบายความร้อน จะดีกว่าสำหรับการม้วนขึ้นรูปของทางมอเตอร์นะครับ
อืม
ครับ
ในส่วนของตัวนี้นะครับจะใช้เป็น pressure switch นะครับเกลียวนอกนะครับผม
ครับผมตัวนี้เรามีจำหน่าย
ซึ่ง มีจำหน่ายครับผมไม่ว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเกลียวนอกเรามีทั้งเกลียวในด้วย
ครับผม ครับ อ๋อจะ
นะครับ
เราจะเห็นเนี่ยตรง spare part นะครับก็เป็นสวิตช์ออโต้นะครับที่ใช้กับ
ครับผม ครับ
ทาง Asaki แล้วก็
หลายๆยี่ห้อ
หลายๆยี่ห้อนะครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับ แรงดันนะครับ
ครับ
เปิดกับปิดนะครับเพราะนั้นสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับสวิตช์ออโต้น่าจะเป็นอีก
อืม ครับ
อี พี ถัดไปนะครับเราจะมารีวิวในส่วนของเรื่องอะไหล่ปั๊มน้ำกันเพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับ คร่าวๆก่อนละกันนะว่าเราจะมีทั้งเกลียวในกับเกลียวนอกนะครับผมเกลียวสามทับแปดกับเกลียวหนึ่งทับสอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นหน้าทองขาวตัดหนึ่งจุดกับตัดสองจุดนะครับก็อย่างที่พี่ขวัญบอกนะครับก็คือจะไว้เป็นโอกาสหน้านี้อธิบายคร่าวๆก่อน
อืมครับ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ตัว product ตัวต่อไปนะครับคุณเอ๋
product ตัวต่อไปนะครับผมเหมาะกันหน้าร้อนมากต่างจังหวัดนะครับผมจะเป็นตัว
ครับ
submerse ของเรานะครับผม
อ๋อตัวนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่ม อ่าเป็นที่รู้จักในท้องตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับผมตัวนี้ครับผม
มี มี มีกี่ขนาดครับตัวตัว submerse
ตัวนี้นะครับผมจะมีบ่อสามกับบ่อสี่นะครับผมในส่วนของบ่อสามก็คือจะแบ่งรายละเอียดลงไปก็คือจะมีอ่า
อ๋อครับ
ศูนย์จุดห้า แรงนะครับศูนย์จุดเจ็ดห้า
ครับ
นะครับผมแรงหนึ่ง
ครับ ครับ
แรงครึ่ง ครับผม
อืมครับ แล้ว แต่ละแรงนี่ก็คือ ขนาดจำนวนใบพัดด้วยใช่ไหมครับคุณเอกครับ
ครับผมอยู่ที่จำนวนใบพัดอย่าง ศูนย์จุดห้า แรงเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ ใบพัด
อืมครับ
นะครับผมถ้าเกิดว่าแรงครึ่งนะครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า ใบพัด
โอ้ค่อนข้างเยอะนะครับคือเน้นดูดลึกถ้าจำไม่ผิดสเปคตัวนี้น่าอยู่ประมาณเก้าสิบเมตรนะครับเก้าสิบเมตร
ครับผมใช่ครับ อืมครับผม ตัวท่อของ อ่าตัวท่อของบ่อสามเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนิ้ว
หมายถึงอ่าตัวท่อออกใช่ไหมครับอ่าท่อน้ำออกนะครับ
ทุกรุ่น ใช่ครับผมทุก ครับผม
แล้วตัวบ่อสี่แล้วครับ
บ่อสี่เนี่ยจะมีตั้งแต่แรงหนึ่งแรงครึ่ง
ครับ ครับ
สองแรงสามแรงนะครับผม
ครับ ครับ
อ่าตัวแรงหนึ่งจะเป็นท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นอกนั้นจะเป็นท่อสองนิ้วหมดเลย
อืม อ๋อก็คือจะเน้นเรื่องปริมาณน้ำขึ้นมาหน่อย
ครับผม ใช่ครับผม
ครับ แล้วข้อดีข้อดีกว่าแบรนด์อื่นๆตรงไหนครับในเรื่องเกี่ยวกับปั๊มบาดาล
ข้อดีของเรานะครับก็คือเราจะมี overload สองตัวนะครับผมตัวหนึ่งจะอยู่ในกล่องนี้
อ่าครับ อ๋อครับ
นะครับ อีกตัวจะอยู่ในตัว submerse
ครับก็คือเราจัดจำหน่ายพร้อมกล่อง
ครับผม
control
ใช่ครับผม
อ่าครับ ในตัว ในตัวกล่อง control เนี่ยเราจะมี overload หนึ่งตัวละนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์ของทางปั๊มบาดาลนะครับหรือว่า
ใช่ครับ
submerse เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งชุดนะครับจะเป็นตัว
ครับ
overload นะครับ
อืม
เขาใช้ในกรณีไหนครับคุณคุณเอ
การไฟตกไฟเกินครับผม
ครับ
เรื่องบ้านเราต่างจังหวัดอันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าบ้านเราต่างจังหวัดเนี่ยไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตกบ่อย
ครับ อ๋อมีปัญหาบ่อยนะครับ
นะครับใช่หรืออย่างบางทีฟ้าผ่าลงมาอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีตัว overload ไม่มีตัวกล่อง
ครับ
control อะไรพวกนี้ปั๊บมันจะเข้าไปที่เครื่องโดยตรงซึ่งจะทำให้มอเตอร์ไหม้
ครับ
นะครับผม
ครับ เพราะนั้นก็ เหมือนกับเป็นตัวช่วยป้องกันนะครับแล้วก็อีกหลายๆแบรนด์นะครับในราคาที่ ถูกลงมานะครับบางทีเขาไม่มีกล่อง control นะครับซึ่ง เรามองนะครับเราทางบริษัทอาซากิไทยแลนด์มองว่า มันค่อนข้างจะอันตรายเกี่ยวกับตัวมอเตอร์นะครับ
อืม
แล้ว เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับตัวปั๊มบาดาลเนี่ยเรา เราต้องหย่อนลงไปในบ่อนะครับที่ค่อนข้างลึกนะครับการมีปัญหาในแต่ละครั้งจะเป็นความยุ่งยากเลยนะครับ
อืม
เพราะว่ากว่าจะรื้อขึ้นมานะครับก็จะเสียเวลามากๆนะครับก็ถือว่าบริษัทอาซากิ ออกแบบมาก็ตอบรับได้ดีนะครับ
ในส่วนของตัว submerse เนี่ยของเราจะไม่มีตัวคอนเดนเซอร์นะครับผมเพราะว่าเรามีตัว
ครับ ครับ
overload แหละนะครับแต่ว่าทางอาซาทางอาซากิเองเนี่ยได้ทำคอนเดนเซอร์สำหรับตัว
อ๋อ ครับ
submerse มาเอง
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ ยี่สิบห้า ไมโคร
ครับ
สามสิบ ไมโคร สามสิบห้าไมโครนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับปั๊ม
ครับ ครับ ครับ
submerse ยี่ห้ออื่นเราก็
ครับ
support ให้เขาด้วยนะครับผม
อ๋อครับก็คืออ่าตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัว
คอนเดนเซอร์ครับผม
คอนเดนเซอร์สำหรับ submerse มานะครับแต่จะเท่าที่สังเกตมาจะเป็นเกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ตัว submerse ที่ไม่มีกล่องควบคุมนะครับเขาจะมีคอนเดนเซอร์นะครับอยู่ในตัว submerse นะครับแต่ขั้นตอนการเปลี่ยนก็ต้องให้เป็นช่างผู้ชำนาญงานนะครับนะครับ ในส่วนของปั๊มน้ำนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแบบไหมครับคุณเอ๋
มีครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มหน้าหนูนะครับผมปั๊มหน้าแปนนะครับผม
ครับ ครับสามารถสามารถสั่งได้
สามารถสอบถามมาได้คือจริงๆมันอยู่ที่จำนวนอ่าสเปคลูกค้าต้องการจำนวนกี่แรงนะครับผมต้องการเป็นหน้าแบบไหนนะครับผมทางสกีสามารถหาได้ใช่ครับผม
อ่าครับ ครับ ครับ ครับลักษณะการใช้งาน ครับ ตอนตอนนี้เนี่ยอ่าอย่างคุณเอ๋จะดูแลทางเขตภาคอีสานเขตภาคอีสานเนี่ยตอนนี้ถือว่าตอบรับกับแบรนด์อาซากิได้ดีขึ้นไหมครับคุณเอ๋
ครับ ดีครับผมโดยเฉพาะตัว ที่เสนอมาทั้งหมดนะครับผม
ครับอ๋อคือตรงนี้ก็คืออีสานเนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ครับผม
ในเรื่องของเรื่องของอะไหล่ด้วยนะครับผมราคาที่
ครับ ครับ
จับต้องได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับผม
ครับ ครับ ครับแล้วก็ในส่วนของอะไหล่นะครับเราก็ยังมีจำหน่ายทุกตัวนะครับนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อสอบถามมาทางเซลล์ได้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณเอ๋มากนะครับที่มาเป็น
ครับ
พิธีกรรับเชิญด้วยนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับ
ได้ครับผม ครับยินดีครับผม
แล้วก็เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาซากินะครับ นะครับแล้วก็เพื่อมามอบความรู้เพิ่มเติมให้กันอีกนะครับโอเคครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณคุณเอ๋มากขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ